ครับสวัสดีวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมครับทุกคนก็อยู่กับผมเช่นเคยครับช่องอาจารย์บัค คัดที่เด็ดมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะครับสามตัวเน้นๆสมัครวันนี้ฝากสามร้อยรับเพิ่มทันทีหนึ่งร้อยบาทสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line แอท บี ยู จี เก้าเก้า ครับคู่แรกที่นำมาฝากกันเป็นเกมที่แมนซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ครับ สภาพทีมวันนี้ก็แมนซิตี้จะได้เควินเดอบรอยกลับมานะครับลงไปเรียกความฟิตตั้งแต่เกมกลางสัปดาห์แล้วเกมนี้น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับ ส่วนทางด้านวูฟแฮมป์ตันตัวหลักๆก็อยู่กันครบครับ สถิติที่เจอกันครับสองฤดูกาลก่อนเป็นทางด้านวูฟแฮมป์ตันเนี่ยเอาชนะแมนซิตี้ได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับส่วนฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นแมนซิตี้ที่เอาคืนครับเอาชนะได้ทั้งไปและกลับเช่นเดียวกัน วูฟแฮมป์ตันเหมือนจะถูกโฉลกกับการเจอกับแมนซิตี้ครับยิงประตูได้ตลอดเวลาที่เจอกับแมนซิตี้นะครับถึงแพ้ก็ยังมีประตูให้ยิงได้แต่ฟอร์มปัจจุบันก็ต้องบอกว่าฝืดมากครับ ยิงประตูไม่ได้มาสามเกมแล้วส่วนทางด้านแมนซิตี้เนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าผู้เล่นหลายคนกำลัง top form นะครับเบรนาโดซิลวากุนโดกันลงไปถึงลาฮิมสเตอร์ลิงที่พอได้โอกาสก็ลงมาทำประตูได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นคู่นี้เราขอเลือกเชื่อที่ฟอร์มปัจจุบันแล้วกันครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์เนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่มองว่าเป็นทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยที่พลาดโอกาสเองซะมากกว่านะครับมีโอกาสจบสกอร์มากมายแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้วูฟแฮมป์ตันก็ มีข้อผิดพลาดให้ได้เห็นเยอะมากๆครับส่วนแมนซิตี้เนี่ย ตอนนี้พวกเขาชนะในลีกมาห้าเกมติดต่อกันแล้วเชื่อว่าวันนี้วูฟน่าจะโดนหนักพอสมควรครับสกอร์ที่คาดการณ์คู่นี้สามประตูต่อศูนย์ครับแมนซิตี้ชนะ คู่ต่อมาต้องบอกว่าน่าดูมากๆครับเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าที่นำทีมโดยสตีเวนเจอราร์ด ต้องบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลฟอร์มดีมากๆครับยี่สิบห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้ไปเพียงเกมเดียวนะครับคือเกมที่เจอกับเวสต์แฮม ปัญหาของพวกเขาวันนี้เหมือนจะขาดกองหน้าครับเฟอร์มิโนและดิโอโกโชต้าน่าจะยังฟิตไม่เต็มที่ครับอาจจะใช้งานทางด้านของดิวอกโอริกี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าสี่นัดหลังสุดฟอร์มดีมากๆครับหลังจากสตีเวนเจอร์ราร์ดเข้ามาคุมทีมพวกเขาแพ้ไปเพียงเกมเดียวครับให้กับแมนซิตี้และต้องบอกว่าเกมนั้นก็ถือว่าสู้ได้ดีเลยทีเดียวครับ วันนี้จะไม่มีตัวจี๊ดสองคนครับที่บาดเจ็บเลออนไบลีและเบอร์ทานตอเร่แต่เชื่อว่ายังไงก็ต้องมาจอดรถบัสแน่นอนครับวันนี้มาเยือนที่แอนฟิลด์ อย่างดีที่สุดเชื่อว่าจะเก็บหนึ่งแต้มออกไปได้ครับแต่ผมคิดว่าน่าจะต้านทานความร้อนแรงของลิเวอร์พูลไม่ไหว น่าจะแพ้ลิเวอร์พูลในวันนี้ครับแต่จะแพ้ในสกอร์ที่ไม่ขาดครับเชื่อว่าจะเฉือนกันที่ลูกเดียวสกอร์ที่คาดการณ์วันนี้ลิเวอร์พูลชนะสองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนคู่สุดท้ายที่นำมาฝากกันเป็นเกมที่นอริชจะเจอกับแมนยูครับ นอริชต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างย่ำแย่มากๆนะครับอยู่อันดับสุดท้ายของตารางก็ยี่สิบห้านัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงสองเกมครับอาการหนักมากๆส่วนแมนยูวันนี้ก็ตัวเจ็บหน้าเดิมๆครับป็อกบาร์อองโทนี่มาซิอลแล้วก็มีเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนได้แก่อารอนวันวิซาก้าที่เจ็บในเกมกลางสัปดาห์นะครับ คาวานี่และราฟาเอลวารานเนี่ยเหมือนอาการจะดีขึ้นแล้วแต่น่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับ วันนี้น่าจะมาในแผน สี่ สอง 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 ครับที่เป็นแผนเก่งของราฟลังนิกในเกมกลางสัปดาห์พวกเขาก็ใช้ผู้เล่นชุดสำรองลงแข่งนะครับวันนี้ไม่น่ามีปัญหาเรื่องความฟิตนักเตะอย่างแน่นอนครับ เชื่อว่าคู่นี้แมนยูบดไหวแน่นอนครับน่าจะชนะแบบสบายๆคิดว่าสกอร์น่าจะห่างด้วยครับสกอร์ที่คาดวันนี้แมนยูชนะนอริชสองประตูต่อศูนย์ครับ